ไปไหนกันจ๊ะ
เราจะไปสู่ดาวอังคาร
ว้ายดาวอังคารไม่ไป
ดาวใครยังไม่ไปได้ไหมไปคนเดียวเลย
ไปคนเดียวจ้ะ ไปเล่นนี่เลย ช้าช้า
ได้พอดีแล้วเนี่ยใกล้แล้ว เดี๋ยวได้เล่นรอบพอดี
รอคิวนะคะ คิวค่อนข้างยาวทุกเครื่องเล่นเลย นี่ดูคิวชิงช้า แล้วดูคิวซื้อตั๋วโอ้โห ซื้อตั๋วอย่างยาว
ครั้งแรกมากนี่ขึ้นครั้งแรก
น้องขึ้นเอเชียทีคนะจะบอกให้
อ่า
เป็นร้าวมาขึ้นกลางแรง
ไอ้ตั้งแต่เป็นสาวขึ้นครั้งแรกนะคะ
แรงมาก
เวลาผ่านไปแค่สิบสิบเอ็ดปี
เพลงมันมากเลยว่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ใกล้จะถึงคิวแล้ว อ้าว ได้บอลลูนสีฟ้า ไปแล้วก็ไปแล้ว ไปแล้วบอลลูน สูงเลี้ยวเลย ไอ้พาตากับยายไปด้วย
ไปเลยเหรอ
สีฟ้านะคะ ใต้สีแดงอ่ะ อ่าบ๊ายบายใหญ่เลย
กลัวเว้ยเฮ้ยกูจะลงแล้ว
คนแก่ส่ง
แม่ดูที่
แรงมาก
โอ้ย โอ้ดูดิดูดู
สูงมากเลย
โอ้ยดูโบดูข้างหลังดู
โอ้โห สูงมาก
โอ้ย
เห็นหมด เห็นหมด
แร่เนาะ
นี่นะจ๊ะ เราอยู่ข้างบน
แร่ร้อยนะตัวตวงนะ ไอ้นี่
ไม่ค่อยเห็นแสงอะ ขึ้นมาอยู่ถึงจุดสุดยอดนะจ๊ะ ไม่มีเหนือจากเราอีกแล้ว สูงมาก แต่เสียงมันอีดอาร์ตอยู่นะ เฮ้ยก่อกระชำ
เมื่อก่อนตาหมุนเลยนะหมุนหมุนรอบนี้เลยนะนี่มันเป็นจริงครับ
อืม
อย่างไร บอกกับกล้องหน่อย
น่ากลัวมาก
Wow.